สวัสดีครับ พบกับรายการ HoSPO Tips สำหรับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 6 เราจะมาต่อกันจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จากการที่เราได้ แนะนำเครื่องดนตรีทรัมเป็ตไปแล้ว ว่าเป็นเครื่องดนตรีแบบไหน นะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้ เราก็จะมาเริ่มต้น พื้นฐาน ในการเป่าทรัมเป็ตกัน ส่วนประกอบแรกเลยที่เราจะต้องทำความคุ้นเคยกับมันให้ไวที่สุดก็คือ mouthpiece นะครับ ก็คือตัวนี้สัปดาห์ที่แล้วก็ได้แนะนำไปแล้วว่า ถ้า ให้ซื้อเป็นของตัวเองก็จะดีครับ คือหมายถึงว่าให้ซื้อมาต่างหากที่ไม่ได้ใช้ของแถมจากเครื่อง แต่ถ้าใช้ของแถมจากเครื่องก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ฝึกจากตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปซื้อเพิ่มเติมหลังจากที่เราเล่นได้ดีแล้ว แต่ ผมขอแนะนำนิดนึงนะครับ ถ้าทำแบบนี้จะมีผล กับคนที่รูปปากเนี่ยไม่ได้เป็นมาตรฐาน ไม่ได้หมายความว่าผิดมาตรฐานหรือ ผิดเพี้ยนอะไรนะครับ แต่หมายถึงว่ารูปปากบางคนเนี่ย อาจจะไม่เหมือนกัน ในการที่เราจะต้อง เป่า mouthpiece เนี่ย สมมุติว่าเราใช้ mouthpiece ที่แถมมากับเครื่องเป็นขนาด 7C แล้ว ขนาดที่เหมาะสมกับเราจริงๆ สมมุติว่าเป็น 3C พอเราเป่า 7C ไปปุ๊บเนี่ย ด้วยความที่เราเริ่มต้นเป่า เราจะทำความคุ้นเคยกับเมาส์อีกขนาดหนึ่งในเวลาอันสั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ ยากครับ ฉะนั้นแนะนำว่าให้เลือกซื้อขนาดที่เหมาะสมสำหรับเราแต่แรกเลยดีที่สุด ครับสำหรับ การเริ่มต้นเป่า mouthpiece ก่อน เป็นพื้นฐานที่สำคัญในการเป่าเครื่อง เพราะว่าเครื่องดนตรีประเภททองเหลืองเนี่ย ก็คืออย่างแตรทรัมเป็ตเนี่ยครับ เป็นเครื่องที่ใช้ลมและใช้ลมเยอะ แต่ก็จะมีเครื่องดนตรีประเภททองเหลืองเนี่ยอื่นๆที่ใช้ลมเยอะมากกว่านี้อีก แต่ว่าที่เราต้องให้เป่า mouthpiece ก่อนเนี่ยก็เป็นการบริหารลมกับบริหารปอดของเราอย่างหนึ่ง ก่อนที่เราจะเป่าเครื่องพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเรา มีชั่วโมงบินกับตัว mouthpiece เนี่ยเยอะๆ เวลาเราเป่าเครื่องเนี่ยจะเป่าได้ง่าย ควบคุมลมได้ง่าย ควบคุมเสียงได้ดีกว่าที่ควรจะเป็น คือถ้าเราไปเป่าปุ๊บเป่าเครื่องเลยเนี่ยก็เสียงก็จะไม่ดีนะครับ ก็เป็นการฝึกฝนที่ไม่ถูกต้อง ฉะนั้นเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนครับ วิธีการเริ่มเป่า ขั้นแรกให้เรา ทำปากเหมือนพูดว่า M เหมือนฉีกยิ้มเหมือนฝืนยิ้มครับ M พูดตัว M ค้างไว้ แล้วจากนั้น เอาตัว mouthpiece ในด้านนี้นะครับ ไม่ใช่ด้านนี้นะฮะ ด้านนี้มันเป่าไม่ได้ ด้านนี้คือเสียงเครื่อง ด้านนี้ วางลงบนเมาส์ วางบนริมฝีปากของเรา อย่างนี้นะครับ เราพูด M ไว้ค้าง วางไว้ตรงจุดกึ่งกลางพอดี สำหรับบางคนที่ฟันมีปัญหา คือฟันหน้าหรือฟันล่างเนี่ย มันไม่ได้เข้ารูปหรือไม่เป็นระเบียบเนี่ย อันเนี้ยมีผลต่อการเป่าด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เห็นผลมากเท่าไหร่ แต่ผมก็ต้องบอกไว้ว่ามันมีผลเหมือนกัน เพราะว่าบางทีอาจจะแบบว่าความเข้ากันได้หรือเป่าเนี่ยมัน ไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่หมายความว่าเป่าไม่ได้นะครับ ทุกคนสามารถเป่าได้แน่นอน ถ้าไม่ได้รูปฟันที่แบบว่ามีปัญหาแบบเยอะจริงๆเนี่ย เป่าได้ครับ แล้วก็ไม่สามารถเป่าได้นะ ถ้าคนที่ดัดฟันอยู่จะเป่าไม่ได้ครับ อันนี้ก็คงต้องให้ดัดฟันเนี่ย ผ่านไปก่อน ครับ เรามาต่อเลยดีกว่า ไม่เป็นการเสียเวลา เรา พอวางลูกเมาส์บนตัวปากที่เป็นพวก M และ M วาง ให้เราลองเป่าออกไปด้วยมีความรู้สึกเหมือนเราเล่นผิวปากอะไม่ใช่ผิวปาก เล่นเป่าปากเล่นเหมือนตอนเด็กๆครับ แบบนี้ครับ แต่มันอยู่บนรูปปากที่พูดว่า M แล้วอยู่บน mouthpiece แล้วเป่าไป ระหว่างที่เป่า คือตอนแรกเนี่ย ผมเชื่อว่า หลายๆคนเนี่ย คงจะมีปัญหามันไม่ออกมาเป็นแบบเนี้ย มันไม่ทำไมเสียงไม่ออกมาเป็นแบบเหมือนพี่ก๊อฟเลยทำไมเสียงออกเป็นเงี้ย คือ มันเป็นเสียงลมเฉยๆ ตรงนี้ต้องบอกว่าอย่าเกรง เราต้องผ่อนปากสบายๆ อย่ากด ถ้าเรากดแน่นปุ๊บ เราจะเป่าไม่ได้ครับ จะมีแต่เสียงลม ฉะนั้นไม่ต้องกดครับ แค่วางไว้พอที่แบบว่ามันปิดสนิท ตัวเนี้ยปิดริมฝีปากเราสนิท แล้วเป่าสบายๆ วางสบายๆ ไม่ต้องกดมาก กดนิดหน่อยพอ เราก็เป่าไป อย่างนี้นะครับ แล้วเวลาเราเริ่มเป่าได้ ปากเริ่มชินกับตัว mouthpiece แล้วเริ่มเข้าที่เข้าทาง เราก็พยายามฝึก เป่าให้เป็นจังหวะ โดยจะเริ่มจาก 4 จังหวะก่อน แล้วหยุดด้วย 4 จังหวะ เป็นจังหวะแบบเริ่มต้นเบสิกที่ง่ายๆนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแทบเท้าเป็นจังหวะให้ แล้วก็จะเป่าเป็นตัวอย่างให้ดู อย่างนี้ครับ 1 2 3 4 หยุด ทำอย่างนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ สักเป็นเวลาสัก 20 นาทีจะดีมาก ซึ่งเราจะต้องทำอย่างนี้ ทุกครั้งก่อนที่จะเป่าเสมอเพื่อเป็นการวอร์มปาก แต่ทีนี้ เป่าอย่างไรถึงจะดี เสียงแบบไหน ลมแบบไหนถึงจะดี ให้สังเกตเวลาเสียงที่ออกมาครับ ถ้าเป็นแบบ อย่างนี้ นี่คือตัวอย่างที่เสียงมันไม่นิ่ง อยู่ที่ลมของเราครับ เราต้องพยายามควบคุมให้ลมที่ออกมาจากปอด นิ่งที่สุด เราไม่ต้องรีบนะครับ เวลาเป่าไม่ต้องฝืนตัวเอง ค่อยๆเป่า ถ้าลมหมดเราก็หยุดพักสักแป๊บหนึ่ง แล้วเราค่อยเป่าใหม่ การเป่าทรัมเป็ต เป่าเมาส์หรือเป่าทรัมเป็ตเนี่ย ฝืนเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดีครับ จะไม่เป็นการฝึกปอด เราควรจะฝึกปอดให้ แข็งแรง หรือว่าควบคุมลมได้ดี โดยการเป่าเป็นจังหวะ และควบคุมลมของตัวเอง ให้นิ่ง ลมหมดก็หยุด ทำอย่างนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ เป่าสี่จังหวะ หยุดสี่จังหวะ เป่าสี่จังหวะ หยุดสี่จังหวะ เป่าสี่จังหวะ หยุดสี่จังหวะ ไปเรื่อยๆ ด้วยจังหวะที่คงที่ ซึ่งถ้าเรามีตัว ถ้าจังหวะเราไม่นิ่งเองเนี่ย เรานับจังหวะเองไม่เป็นเนี่ย ตัวเมโทรนอมเนี่ยในตอนที่แล้วนะครับ ที่ผมแนะนำไว้เนี่ย ถ้าพี่น้องไม่มีก็ยืมของ ทีมนมัสการ ของพี่น้องเองก็ได้นะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะมีกันใช้กันในวงนะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวที่เคาะจังหวะเราได้ ซึ่งตัวนี้จะช่วยควบคุมจังหวะพี่น้องได้ดี และนิ่งกว่าที่พี่น้องจะเคาะเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไง โอ้เร็วไปครับ อันนี้เร็วไป ก็ยังเร็วอยู่ สักประมาณ 70 นะครับ นะครับ ซึ่งถ้ามีตัวเนี้ย จะช่วยให้ จังหวะ ในการเป่าของเราเนี่ย คงที่และถูกต้องที่สุด นะครับ ในส่วนต่อไปที่เราควรจะ รู้ระหว่างที่ฝึกซ้อม mouthpiece ตัวนี้ก็คือ ท่านั่งครับหรือ posture ของเราเวลาเป่า สังเกตว่าตั้งแต่ต้นรายการและในเทปที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้ว ผมจะนั่งครึ่งเก้าอี้เสมอนี่คือหลักที่ถูกต้องในการนั่งเป่านะครับไม่ว่าเราจะเป่าระหว่างซ้อม หรือว่าเป่าเป็น วงตอนไหนในโอกาสไหนก็แล้วแต่ท่านั่งที่ถูกต้องคือพี่น้องต้องนั่งครึ่งเก้าอี้นะ สาระสำคัญของการนั่งครึ่งเก้าอี้ก็คือถ้าพี่น้องนั่งเต็มเก้าอี้ปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอาการขี้เกียจครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับสักพักหนึ่งต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน ซึ่งมันไม่ดีตรงไหนมันไม่ดีตรงที่ สรีระของเราเนี่ยปอดกับกระบังลมเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในส่วนที่ควรจะนั่งตัวตรงถ้านั่งตัวตรงเนี่ยปอดกับกระบังลมของเราเนี่ยมันจะขยายได้เต็มที่ซึ่งมีผลต่อการเป่าของพี่น้อง ซึ่งจะใช้ลมได้เต็มที่เวลามันขยายมันก็ขยายสุดเวลาลงมันก็ได้พักผ่อน ตามที่ธรรมชาติที่คนมันจะเป็นของมันซึ่งตัวนี้จะได้ผลดีในการฝึกลมนะครับถ้านั่งอย่างเงี้ยมันตัวตรงมันไม่โค้งงอแล้วมันไม่ใช่ มันจะไม่ถูกต้องนะแบบเนี้ย ดังนั้นเราก็เลยต้องนั่งครึ่งเก้าอี้ครับเป็นการฝึก และอีกอย่างหนึ่งเหตุผลอื่นก็คือเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ ที่ดูดีด้วยเวลาเราเป่าเป็นวงสมมติเราเป็นมีในอนาคตอย่างเงี้ยพี่น้องมีวง หลายคนเป็นออเคสตราอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเราไปเล่นกับออเคสตราเนี่ย เรื่อง posture ในการนั่งเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นภาพลักษณ์มากๆซึ่งมันจะบ่งบอกถึงความเป็น professional ของเราด้วยว่าเราเล่นเป็นหรือ รู้จริงหรือเปล่าซึ่งก็มีผลต่อการเล่นด้วยนะครับคือเรื่องของเสียงที่เกี่ยวกับปอดและลมออกมาครับการนั่งอย่างนี้ครับฝึกนั่งเลยครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เมื่อยังไงก็ต้องนั่งนะครับขึ้นเก้าอี้แล้วพยายามนั่งตัวตรงๆแล้วฝึกซ้อม mouthpiece ของพี่น้องเป่า นะครับ ตัว mouthpiece เนี่ย ต้องใช้เวลาฝึก อย่างผม เริ่มเรียนผมก็ไม่ได้เรียนด้านดนตรีมาโดยตรงนะแต่ผมเคยเป็นเด็กวงโยธวาทิตนะครับผมก็ใช้เวลาฝึกไอ้ mouthpiece นี่แหละกว่าจะเป่าเป็นเรื่องเป็นราวกว่าจะควบคุมลมได้ในระดับที่ใช้ได้เนี่ยคือไปเป่าได้เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ1เทอมครับประมาณก็สัก2เดือน3เดือนได้ซึ่งตัวเนี้ย มัน ยังไงชีวิตเราถ้าเราจะเล่นทรัมเป็ตเราต้องอยู่กับมันตลอด mouthpiece เป็นส่วนสำคัญมาก เราจะต้องฝึกมันบ่อยๆ ไม่ใช่ว่าเราเล่นได้ปุ๊บเป่าได้ปุ๊บเราไม่ฝึก mouthpiece mouthpiece เนี่ยเป็นตัวที่ต้องฝึกทุกวันนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยต้องฝึกทุกวัน เพื่อ ศักยภาพของเราเนี่ยจะได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่หยุดอยู่กับที่นะครับ เป็นการฝึกปอดของเราด้วย ทีนี้ในเรื่องส่วนอื่นที่สนับสนุนในด้านของการเป่าทรัมเป็ตเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของ ร่างกายครับ ถ้าเรามีความฟิตของร่างกายคือแข็งแรงหน่อยครับ เอาเป็นว่าไม่ต้องถึงกับเป็นนักกีฬาทีมชาติครับ แค่ว่า ทำงานทุกวันเนี่ยไม่ได้นั่งอยู่กับหน้าคอมอยู่บ่อยๆทำบ้าง ยกของบ้าง คือ โดยปกติแล้วศักยภาพของคนทั่วไปเนี่ยก็ต้องมีแรงพอสมควร ถ้าพี่น้องไม่ใช่คนที่นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ทีนี้มันมีปัจจัยตรงที่ว่าถ้าเราเป็นคนที่ปอดแข็งแรง เป็นทุนเดิม เป็นคนที่เล่นกีฬาเตะบอลตลอด ตัวเนี้ยจะทำให้เรา มันจะเป็นส่วนช่วยที่เราเป่าทรัมเป็ตได้ดีขึ้นนะครับ ช่วยในเรื่องลม ช่วยในเรื่องความอดทน ในเรื่องการ long tone long tone นี่คือการเป่ายาวๆครับ ลากเสียงยาว ซึ่งจะมีความสำคัญในบางเพลงหรือว่าเราต้องใช้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าใครร่างกายดีก็จะได้เปรียบ แต่มันฝึกกันได้ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สนับสนุนตัวนี้มากกว่า ไม่ต้องซีเรียสครับ ทุกคนเป่าได้หมด แล้ว สิ่งที่ควรจะรู้เพิ่มเติม ในส่วนของการฝึกพื้นฐาน mouthpiece ก็ ระยะเวลา เราจะรู้ตัวแค่ไหนว่าเราฝึกไปถึงเท่าไหร่แล้วเราควรจะโอเค พอละ เพราะตอนนี้มาถึงตรงนี้อาจจะสงสัยว่า แล้วเมื่อไหร่จะได้เป่าเครื่องอ่ะ แล้วเราจะเป่าเครื่องได้ตอนไหน ตรงนี้ พอพี่น้องทำความคุ้นเคยกับ mouthpiece ได้เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว เริ่มเป่าได้คงที่แล้ว ทีนี้ มาลองกับเครื่องเลยครับ มาลองเป่าเครื่อง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ แต่ สำคัญ อย่าเพิ่งรีบ อย่าใจร้อน เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยคืออยากเป่า แล้วทำไมเราต้องมานั่งเป่าอี mouthpiece เนี่ย mouthpiece นี่คือภาษาไทยเรียกกำพวดนะครับ คือเพิ่งรู้เหมือนกันจาก คิมุระนะครับ อาจารย์คิมุระเขาเพิ่งบอกมาว่ามันคือกำพวด ก็ เพิ่งจะรู้นะครับว่า mouthpiece เรียกว่ากำพวดนะครับ เข้าเรื่องต่อแล้วกัน หลายคนเนี่ยรีบอยากเป่าเครื่องไวๆ แต่ทีนี้ถ้าเราไม่มีพื้นฐานตรงเนี้ย เก็บชั่วโมงมาไม่มากพอเนี่ย เราเป่าเครื่อง มันจะไม่ดีครับ มันจะไม่เพราะ ไม่ดีที่ควรจะเป็นนะครับ ลมก็ไม่ได้ control ควบคุมลมก็ยังไม่ดีพอเป่าเครื่องเนี่ยมันจะ เล่นไม่เพราะเลยครับไม่แนะนำอย่างยิ่งฉะนั้นเราต้องฝึกเยอะๆทีนี้พอเรามา ระดับหนึ่งแล้วมาเริ่มใส่เครื่องเลยเสียบเข้าไปครับ ไม่ต้องกดแรงนะครับ ค่อยๆแล้วหมุนนิดนึงให้พอรู้สึกว่ามันแน่นแล้วก็ยังถอดออกมาได้อยู่บางคนไม่พอผมเคยเห็นเด็กๆเนี่ย ในวงโยเนี่ยโอ้ไม่รู้เรื่องเลยใส่ปุ๊บตบโป๊ะ โอ้ยมันดังโป๊ะสนุกตบไปตบไปตบตบดึงไม่ออก แต่นี่ยังดึงออกนะเพราะผมไม่ตบแรงครับเพราะมันจะดึงไม่ออกจริง เลย ค่อยๆใส่ครับไม่ต้องไปให้มันแน่นกลัวมันหล่นหลายคนกลัวมันหล่นครับเลยทำให้มันแน่นๆแต่ถ้าแน่นมากมันก็จะดึงไม่ออกครับถ้าดึงไม่ออกก็จะต้องเรียกช่างมาส่งเครื่องดึง หรือบางทีถ้าดึงเองไม่ได้นะอันตรายนะครับบางทีดึงไปปุ๊บมืออีกมือเราจับไม่เป็นหรือไม่ถูกต้อง ทำข้อเบี้ยวหักข้อเบี้ยว เนี่ยหนักเลยนะครับซ่อมหนักเลยครับ เราก็เริ่มเป่าอยากลองว่าเป็นไงผลของการซ้อมของเรา เรามาเลยเป่าเหมือนที่ผมได้สอนไปนะครับแต่แค่ใส่ในเครื่อง อันนี้คือจะเป็นเสียงโดนะครับเป็นเสียงตัวแรกซึ่งจะเป็นเสียงที่ไม่กดอะไรเลยปล่อยเครื่องเฉยๆในตรงนี้พอเราฝึกตรงนี้มาปุ๊บเราก็มาลองฝึกกับเครื่องบ้างให้เป็นเสียงนิ่งๆสังเกตว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยควรจะนิ่งไว้ก่อน มันเป็นเสียงอะไรไม่รู้อ่ะอ๋อเป็นโดเหรอไม่รู้หรือเป็นอะไรแล้วแต่แต่ขอให้นิ่งก่อน แล้วเสียงต้องออกมาใสเคลียร์ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องของการฝึกนะครับตอนแรกอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ เราจะต้องฝึกไปเรื่อยๆ ก็พยายามควบคุมลมนะครับสำคัญที่นั่งท่านั่งนั่งตัวตรงแล้วก็ต้องควบคุมลมด้วย แต่จริงๆปกติเป่าจริงๆผมจะไม่นั่งแล้วเป่าเอียงๆอย่างนี้นะครับ จะนั่งอย่างนี้ครับปกติจะนั่งอย่างนี้ตรงๆ ควบคุมเสียงให้ได้ครับ เสียงจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าเรายังควบคุมเสียงได้ไม่ดีครับกลับไปซ้อมเมาส์พีซใหม่ ให้ควบคุมเสียงให้นิ่งมากขึ้นนะครับ แล้วเราค่อยมาควบคุมกับตัวเครื่องเพื่อทำความคุ้นเคยกับเครื่องอีกทีหนึ่ง ถ้าเสียงออกมาแมวเนี่ยคือควบคุมได้ไม่นิ่ง นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำ พี่น้องเพียงเท่านี้ว่า เบสิกการเป่าเมาส์พีซเป็นอย่างไรเริ่มต้นอย่างไร เราเป่ายังไง ทำปากเป็นตัว M แล้วเป่าเล่นเหมือนที่เราเป่าปากเหมือนตอนเด็ก ก็จะเป็นแบบ อย่างนี้นะครับแต่ถ้าอยู่บนเมาส์พีซมันจะเป็นเสียงเลย จะไม่เป็นเสียงลม อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไปฝึกซ้อมกันให้ดีๆจนกว่าเสียงจะนิ่งควบคุมลมได้ดีและเป็นจังหวะ นะครับสำคัญคือนิ่ง ควบคุมลมเป็นจังหวะ นะครับแล้วเราค่อยมาฝึกกับตัวเครื่องซึ่งใน สัปดาห์ต่อไปนะครับผมจะมาสอนว่า ตัวทรัมเป็ตเนี่ย3ปุ่มเนี่ยมันกดอะไรได้บ้างมันเป็นโน้ตอะไรได้บ้างเป็นโดเรมีฟาซอลลาทีโดอย่างไร และ เราควรจะเริ่มเป่าแบบไหนก่อน พื้นฐานในการฝึก ตัวโน้ต มารู้จักกับตัวโน้ตว่าเราจะเป่ายังไงดีเริ่มต้นอย่างไร ในสัปดาห์หน้าผมจะมาสอนในเรื่องเหล่านั้นนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ